เหตุผลในตรงนี้ เราก็จะได้เอามาวางลงแปลงนู้น สองแปลงนู้นที่ว่าเดี๋ยวจะเอาผักพวกคะน้ากวางตุ้งมาลง มันจะได้มีผักที่หลากหลายเนาะ ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
สวยไหม
สวยสิ
ดูใบเขาดิสวยมากดูสีเขา โอ้ยพี่มามองมาชมเขาทุกวันเลย นี่บอก
แล้วมีเงินไหลมาไหม
โอ้ กำลังมาค่ะกำลังมา
Butternut
อันนี้อันนี้ was
เอาเหรอ
one of the ไม่ใช่ butternut butternut มันจะสี brown ทั้งหมด
บราว
เอออันนี้มัน squash แต่เนื้อมันจะแน่นหวานหวานหวาน มันก็
อ๋อ
ความจริงมันก็เป็นฟักทองพันธุ์หนึ่งแหละ อืม แต่มันก็ยัง
ตอนนี้ที่เขานิยมกินกันหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่า butternut เขานิยมกิน butternut
และอันนี้มันต่างกับ butternut ยังไงเอ่ย
อันนี้อันนี้วัด butternut มันจะหวานกว่าอันนี้จะออกกรอบกว่า
เอาไปทำอะไรกินบ้างคะ
ส่วนมากพี่จะจะทำฟักทอง ซุปฟักทอง ซุปฟักทองแบบฝรั่ง creamy
อ๋อ
ก็พยายามที่จะไม่ให้มันสูญพันธุ์เนาะ จิงจูฉ่ายอ่ะ เพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ มันป้องกันมะเร็งเนาะเราไม่ได้กินแก้แต่เรากินป้องกันเนาะ
ค่ะ
ประมาณกาแฟ กำลังออก นี่สองต้นนี่ทดลองทดลอง
สวนผสมของแท้เลย วัด
อันนี้ก็เป็นเสาวรสอีกแนวหนึ่งเหมือนกัน แนวตั้ง แนวตั้งจริง ๆ แล้วด้วยความคือมีเพื่อนมาดูหลายคนนะเขาก็บอกว่าโอ้ยเป็นกูดไอเดียมากเลยนะ เพราะว่าบางทีมันไม่ได้กินเนื้อที่ แนวมันดูดิดูลูกเขาอะ ข้อดีให้ระยะความดกของเขาคือเขาอยู่ได้สูงอยู่ตรงได้ได้ เต็มเลย คือพอเพียงเนาะแล้วก็แค่เครือเดียวอ่ะพี่กินตลอดปีเลยนะพี่ถ้ามันเหลือบางทีพี่ก็เวลาพี่ออกไปข้างนอกพี่ก็จะเอาไปแจกจ่ายเพื่อนฝูง ทำตะกร้าทำตะกร้าผัก อันนี้นิดอันนี้นิดอันนี้นิดเวลาไปบ้านใครก็หิ้วหิ้วไปด้วย เอาไปแจกเขาเอาไปเอาแบ่งปันไม่ใช่แจก
แล้วได้ขายมั่งไหมคะพี่
ช่วงนี้ไม่ได้ขายเมื่อก่อนขายอยู่ เมื่อก่อนขายขายดิขายไม่ทัน มันเยอะมากเออไม่ใช่เยอะมาก
อืม
หมายถึงว่ามันทำไม่ทัน มันมีแค่สองมือ แต่มันขายดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราเรา ถ้าบอกว่าเราเป็นออร์แกนิกแบบว่าไร้สารพิษอ่ะ เพราะว่าสวนพี่ก็ไม่ใส่อะไรเลย นอกจากขี้วัว แล้วก็ทำปุ๋ยเองทำปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ค่ะ
ทำอยู่สองอย่าง
อืม
ก็ไม่ได้ขยันมากเนาะมันก็ประมาณนี้
ค่ะ
พริกนี่ไม่ได้ปลูกเองนะคะ คุณนกมาปลูกให้ค่ะ แต่ว่าเราก็ดูแลเขาเนาะ
ดกมาก
ดกมาก
อืม
เนาะ
ใช่ใช่
ดูดิความดกเขาวันเมื่อเช้าได้ตัดหญ้าหน่อยก็ดีนะเนี่ยได้เดินสบาย
ใช่
<laughs> ต้นหน้าบ้านรถพวงเต็มเลย เมื่อเช้าเมื่อเช้าแอนดี้บอกว่า หนูว่ามีแต่ของงามๆเราเราบ้าง เออไม่เป็นไรให้เขากินไป เรามีประมาณนี้
เนี่ย
เยอะนี่ก็ไม่แค่นี้นะโหแจกกินทั้งแจกแจกเพื่อนกินกี่รอบแล้วล่ะโอ้เยอะมาก
แค่สองต้นเนี่ยนะ
อืม
สามสี่
สามสี่
โอ้ดกนะเนี่ย
ดกแล้วก็มีที่เข้ามา
อืมอ๋อพี่ปราณีตรงเนี้ยพื้นที่กี่ไร่คะสำหรับสวนผสมเนี่ย
พื้นที่ตรงนี้นะคะพื้นที่ประมาณสามไร่ครึ่งก็ไม่ถึงครึ่งดี เพราะว่าสรุปแล้วทั้งขุดสระขุดสระไป แล้วก็ปลูกบ้านไปก็เหลือประมาณสักสองไร่ได้
คือสระตรงนู้นเนาะอ่าแล้วก็มีปลูกไร่ปลูกบ้าน
ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณสองไร่ก็สองไร่ในการทำเกษตรผสมผสานนี่ก็พอเพียงแล้วก็เหลือเหลือกินเหลือขาย
อืม
เหลือกินเหลือขาย เหลือแบ่งปันด้วย เยอะค่ะเยอะ
อืม เยอะ
ได้เยอะได้เยอะ ตรงนี้ก็การที่เรากำลังทดลองเรื่อง อะควาโปนิก อะควาโปนิกคือการเลี้ยงปลา แล้วก็เอาขี้ปลามาเลี้ยงมาปลูกผักคือให้มันเป็นปุ๋ยของผักค่ะ ก็อยู่ในการทดลองอยู่ แต่ตอนนี้ก็มีผักแคลเอาลองผักแคลดูว่าเขาจะงามไหม อันนี้ อันนี้อะไรนะ ใบบัวบก อันนี้พวกต้นมิ้นพวกต้นมิ้นนี่รู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จอยู่ เพราะว่ามันงามมาก งามมาก
อืม
อันนี้ก็ลองเอาแคล อันนี้พี่ก็ลองแคล เอาแคล เอาสลัดมาปลูกนิดหน่อย อยู่ในการทดลอง ดูแอนดี้เอาเม็ด เม็ดทุเรียนมา เอามาลองมันก็งอกอยู่นะ
ไอ้ทุเรียนก็เอา
<laughs> เออ ก็แอนดี้เป็นคนอยากลองก็งอกอยู่นะ
มาตรงจุดนี้แล้วก็ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายเนาะเพราะว่าตรงไฮโดรโปนิกอันนี้พี่ก็
อันนี้ยังไม่สำเร็จ
อ่า
เพราะว่าถ้าอันนี้สำเร็จ มันถึงจะมาอันนี้ได้
อ่ามันก็จะต่อน้ำต่อสารอาหารมายังอันนี้ต่อได้
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็น้ำเนี่ยมันเป็น มันเป็นลุกนะคะ ลุกที่น้ำจากปลาขี้ปลามาลงมาผักผัก มันก็ลงมานี่แล้วมาเจอมากองอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะปั๊มขึ้นไปใส่ คือมันจะเป็นน้ำบนนะคะ ก็ประหยัดน้ำแล้วก็
มันจะเป็นลักษณะของการลูป
อือฮึ
วนลูปการใช้น้ำ
ใช่
แต่ว่าการทดลองยังไม่ประสบความสำเร็จก็เลยยังไม่มีผักอะไรตรงนี้ อ่า ในความคิดของพี่ปานีนะคะ ตาม ความหมายของการเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ย ควรจะมีลักษณะจำเป็นยังไง แล้วก็ควรจะให้อะไรได้บ้าง
อืม ศูนย์เรียนรู้ในความในความหมายของศูนย์เรียนรู้ที่พี่เข้าใจก็คือ การที่เราจะมีข้อมูลในการที่จะแบ่งปันเนาะเพราะว่า ศูนย์เรียนรู้ก็เหมือนกับว่าทุกอย่างที่เขาผู้คนที่เข้ามาเนี่ย เมื่อเขาอยากรู้เรื่องอะไร เราก็ต้องมีข้อมูลคือเรียนศึกษาที่จะหาข้อมูลนั้นๆเพื่อเราจะมาแบ่งปันกันแล้วก็ถึงแม้เราจะไม่รู้ ก็เป็นเหตุให้เราต้องไปหา ไปหาคำตอบมาเพื่อที่จะมาให้ ให้ให้เกษตรกรทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเข้าใจและสามารถ นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อมูลที่แบบ กว้างไกลจนเกินไปเอาง่ายๆที่แบบว่า จับได้ทำได้ มันง่ายๆทำให้ให้ได้คำตอบเพราะว่า มันต้องเป็นชีวิตที่มันง่ายๆและคำตอบง่ายๆอ่ะมันไม่ต้องยากไม่มีการ เป็นชาวบ้านชาวบ้านนะคะส่วนเรียนรู้มันก็เป็นชาวบ้านจุดหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ๆมือใกล้ๆ ประชากรของ ของหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่ประมาณนั้น อือฮึ
อืม